สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสิ้นปี 2563 นะคะ วันนี้พามางัดขนมจีนกันอีกแล้วค่ะ ขนมจีนน้ำยาปลา น้ำยากะทินะคะ มาลุยกันเลยค่ะ ดีค่ะ กินขนมจีนค่ะ วันนี้ลมแรงมากเลย ลมหนาว ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ อู้ยนอน ได้ยินแต่เสียงลม ลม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  พอดีที่บ้านน่ะลมแรงด้วยนะคะ ปกติแล้วอะ เลยพากัน เสียง มีได้ยินแต่เสียงลมอะค่ะ ขนมจีนน้ำยาวันนี้เปลี่ยนเจ้านะคะ ลองดูมีเจ้าใหม่ ค่อนข้างแพงค่ะ น้ำยาถุงเดียวถุงละ60 บาท เฉพาะน้ำยา ถุงเล็กกว่ากับข้าว ถุงกับข้าวทั่วไป เดี๋ยวลองชิมดูค่ะว่าอร่อยไหม ก็โอเคอยู่นะคะ วันนี้ออกไปตลาด ร้านรวงปิดกันเงียบหมดเลยค่ะ เหลือเปิดอยู่ไม่กี่ร้าน ไม่รู้ว่าปิดไปเที่ยวหรือปิดหนีโควิด ชลบุรีวันนี้ทะลุเกือบ 200 รายแล้วมั้งคะ ไปเร็วมาก ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ช่วงวันหยุด ไปก็รีบไปรีบกลับ ไม่ได้ไปเดินเรื่อยเฉอยแล้วตอนนี้ สถานการณ์ไม่ค่อยดี เมื่อวานนี้ <coughs> ชลบุรีเพิ่มเป็นที่หนึ่งของประเทศ มาเร็วมาก ปกติแม่กินขนมจีนน่ะ จะใส่น้ำยาเยอะกว่านี้นะคะ แต่แค่กลัวเผ็ด ซึ่งก็เผ็ดจริงๆ ใส่น้อยไปหน่อย ใส่เยอะเผ็ด แม่ใส่แมสก็แพ้แมสนะคะเนี่ย คันหมดเลย แถวแถวเส้นตรงที่แมสเป็นขอบขอบ โดนขอบแมสนะคะ คันไปหมดเลย ออกไปข้างนอกไม่ใส่ก็ไม่ได้นะคะ ต้องใส่ไว้ตลอดเวลา มีภารกิจต้องไปก็ต้องออกไปค่ะ แต่เราก็ต้อง save ตัวเองดูแลตัวเองให้ดี เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขออวยพรให้FC ทุกท่านนะคะ ที่น่ารักเลยนะคะ มีความสุข ความเจริญสุขภาพแข็งแรงตลอดปี 2564 และตลอดไปค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ